วิธีสร้างรายได้อย่างง่ายที่สุด บทที่ 2 มาเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนกันเถอะ หุ้น สวัสดีค่ะ ฉันชื่อกิฟจากช่อง วิธีสร้างรายได้อย่างง่ายที่สุด วันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องการลงทุนด้านการเงินที่ไม่มีใครสอนในโรงเรียนให้กับทุกคนฟังในคอนเซปต์เข้าใจง่ายที่สุด เรียนรู้อย่างสนุกสนานและเพิ่มพูนความรู้ด้านการเงินด้วยกัน มาออกเดินทางเพื่อสร้างรายได้กันเถอะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือล่วงหน้าค่ะ ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับประเภทของผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนที่เป็นแบบฉบับทั่วๆไป หุ้น ตราสารหนี้ หุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ ทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่กล่าวมาทั้ง 4 อย่างคือผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนหลักๆที่มีอยู่ จะเริ่มต้นอธิบายอย่างละเอียดจากหุ้น บริษัทต่างๆที่เห็นอยู่ต่อไปนี้ คิดว่าทุกคนคงรู้จักกันอย่างดี แต่แท้จริงแล้ว บริษัทเหล่านี้ล้วนเป็น บริษัทมหาชนจำกัดทั้งสิ้น ในการบริหารงานบริษัทจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการสร้างโรงงานหรือจ้างพนักงานเป็นต้น ดังนั้น บริษัทจึงเปิดรับผู้ที่จะมาร่วมลงเงินทุน โดยจะมีการออกหนังสือรับรองการถือหลักทรัพย์ให้แก่ผู้ร่วมลงเงิน ซึ่งหนังสือรับรองนี้ก็คือหุ้นนั่นเอง อย่างไรก็ดี คุณไม่สามารถซื้อขายหุ้นได้แม้ว่าคุณจะเดินทางไปยังบริษัทต่างๆก็ตาม พวกเราสามารถซื้อหุ้นของบริษัทต่างๆ ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ Stock Exchange โดยผ่านนายหน้า หรือโบรกเกอร์ หุ้นที่ซื้อขายอย่างเสรีในตลาดหลักทรัพย์เรียกว่า หุ้นจดทะเบียน บริษัทที่ออกหุ้นเหล่านั้นได้เรียกว่า บริษัทจดทะเบียน เรามักเห็นคำภาษาอังกฤษตามรายงานข่าวต่างๆ คือ Initial Public Offering หรือคำย่อคือ IPO ในโลกนี้มีตลาดหลักทรัพย์อยู่มากมาย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือ Stock Exchange of Thailand หรือ SET วิธีการที่จะเข้าจดทะเบียนนั้น จำเป็นต้องผ่านเงื่อนไขและการตรวจสอบอย่างเข้มงวด กำหนดโดยตลาดหลักทรัพย์แต่ละแห่ง ซึ่งเป็นการคุ้มครองนักลงทุน ยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่น่าสงสัยหรือมีการหลอกลวงข้อมูล จะไม่ได้รับการจดทะเบียน ผู้ถือครองหุ้น เรียกว่า ผู้ถือหุ้น Shareholder เจ้าของบริษัทร่วมทุนคือผู้ที่ถือครองหุ้นในบริษัท เรียกว่าผู้ถือหุ้น หมายความว่าการซื้อหุ้นคือการกลายเป็นหนึ่งในเจ้าของบริษัทนั้นๆ นั่นเอง มาดูองค์ประกอบของผู้ถือหุ้นของบริษัทโฮมโปรดักส์เซ็นเตอร์กัน จากข้อมูลจะพบว่าบริษัทแลนด์แอนด์เฮาเซสซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด โดยมีสัดส่วนการถือหุ้นประมาณ 30% นอกจากนี้มีผู้ถือหุ้นจำนวนมากในหน่วยงานของรัฐ ธนาคาร บริษัทประกันภัย กองทุนบำเหน็จบำนาญต่างๆ เหล่านี้เรียกว่า นักลงทุนสถาบัน Institutional Investor นักลงทุนสถาบันสามารถแจ้งความประสงค์ต่อบริษัท เช่น อยากให้เพิ่มยอดขาย หรืออยากให้ลดรายจ่าย เพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสุด ดังนั้น ทำไมพวกเราจึงซื้อหุ้นเพื่อให้เป็นผู้ถือหุ้นกัน มีผลประโยชน์ด้านการเงินอย่างไร กำไรที่ได้จากการถือหุ้นมีสองข้อ กำไรจากส่วนต่างราคา และเงินปันผล กำไรจากส่วนต่างราคา Capital Gain ยกตัวอย่างเช่น คุณซื้อหุ้นบริษัท A หุ้นละ 10 บาท จำนวน 100 หุ้น เป็นเงิน 1,000 บาท 1 ปีต่อมา มูลค่าต่อหนึ่งหุ้นขึ้นเป็น 11 บาท ขายทั้งหมด 100 หุ้นได้รับเงิน 1,100 บาท กำไรที่คุณได้รับในระยะเวลา 1 ปีคือ 1,100 บาท ลบ 1,000 บาท เท่ากับ 100 บาท นี่คือกำไรจากส่วนต่างราคา หรือ Capital Gain สูตรคำนวณผลตอบแทนคือ กำไรจากส่วนต่างราคา 100 ไปหารเงินลงทุน 1,000 บาท เงินปันผล Income Gain เมื่อบริษัทมีผลกำไรจะส่งรายได้ส่วนหนึ่งกลับไปยังผู้ถือหุ้น เรียกว่า เงินปันผล จำนวนครั้งที่จ่ายเงินปันผลต่อปี ราว 1-4 ครั้ง และจำนวนเงินจะแตกต่างกันไปในแต่ละบริษัทและในแต่ละปี บริษัทจะกำหนดจำนวนเงินปันผลต่อหนึ่งหุ้น ผู้ถือหุ้นสามารถรับเงินปันผลตามจำนวนหุ้นที่ถือตามระบบที่วางไว้ ตัวอย่างเช่น เงินปันผลต่อหนึ่งหุ้นคือ 0.5 บาท หากคุณมี 100 หุ้นจะได้รับ 50 บาท เงินปันผลประจำปีต่อหนึ่งหุ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dividend per share เขียนย่อว่า DPS อัตราเงินปันผลตอบแทน ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dividend Yield สูตรคำนวณคือ เงินปันผลประจำปีต่อหนึ่งหุ้น หารด้วยราคาหุ้น ณ ปัจจุบัน เมื่อดูอัตราเงินปันผลตอบแทนย้อนหลัง 10 ปีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พบว่าอยู่ระหว่าง 2.5% ถึง 4% กำไรจากส่วนต่างราคารวมกับเงินปันผลเรียกว่า ผลตอบแทนรวม ดังที่ยกตัวอย่างไปข้างต้น กำไรจากส่วนต่างราคา 100 บาท รวมกับเงินปันผล 50 บาท ผลตอบแทนรวมเท่ากับ 150 บาท สูตรคำนวณผลตอบแทนคือ ผลตอบแทนรวม 150 หารด้วยเงินลงทุน 1,000 อย่างไรก็ตาม การลงทุนในหุ้นนั้นมีแต่ข้อดีไม่มีความเสี่ยงเลยหรือไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น การลงทุนในหุ้นคือการลงทุนไม่ใช่การให้ยืมหรือกู้ยืม เนื่องจากบริษัทไม่ได้มีข้อผูกพันในการชำระคืน ควรพึงระลึกเสมอว่าเงินต้นที่ใช้ในการลงทุนนั้นจะไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่บริษัทดำเนินธุรกิจแล้วผลประกอบการแย่ลง ราคาหุ้นตกลง อีกทั้งไม่ได้รับเงินปันผล มูลค่าลดลงกว่าเงินที่ลงทุนไป หากบริษัทล้มละลาย หุ้นก็อาจจะกลายเป็นเศษกระดาษได้ คุณมีความเข้าใจเรื่องการลงทุนในหุ้นมากขึ้นหรือไม่ สรุปจากวิดีโอนี้ ผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนหลัก 4 ประเภทได้แก่ หุ้น ตราสารหนี้ หุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ ทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เราสามารถซื้อขายหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างเสรีโดยผ่านนายหน้าหรือโบรกเกอร์ กำไรที่ได้จากการถือหุ้น 2 ข้อคือ กำไรจากส่วนต่างราคาและเงินปันผล ในวิดีโอถัดไปจะอธิบายอย่างเข้าใจง่ายที่สุดเกี่ยวกับตราสารหนี้และหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ พอเริ่มต้นลงทุนคุณจะสนใจข่าวสารหรือข้อมูลทางเน็ตที่อ่านผ่านๆตามากขึ้น และคุณจะค่อยๆเข้าใจข้อมูลเหล่านั้นมากขึ้นด้วย และข้อมูลที่ได้รับจะช่วยเพิ่มผลด้านบวกในการสร้างสินทรัพย์ อีกทั้งช่วยเพิ่มพูนความรู้ด้านการเงิน เกิดเป็นวงจรที่ช่วยให้อยากเพิ่มการลงทุนมากขึ้น อีกทั้งช่องนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับคนวัยทำงานเท่านั้น นักเรียนและนักศึกษาก็สามารถเข้าใจเรื่องการเงินที่จะสร้างกำไรได้ด้วยการอธิบายอย่างง่ายๆโดยใช้แอนิเมชัน การเพิ่มพูนความรู้ด้านการเงินนั้น จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน หากคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยกดติดตามช่องและช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ